สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ BenQ รุ่น MX ห้าศูนย์ห้า นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวนี้ ถ้าใช้ในโหมด Eco นะครับ ชั่วโมงหลอดสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้ใน สัญญาณภาพปกติก็คือจะได้ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน แล้วก็ เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็โหมด Eco ได้ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ แสงดีแล้วก็แสงแรงทีเดียวนะครับ ชั่วโมงหลอดตัวนี้ ใช้ไปแค่ สามร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ยังเหลืออีกยาวนานใช้ยาวๆได้หลายปีเลยครับ สี่ห้า ปีแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปรับเป็นโหมด Eco นะครับ ใช้ได้ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ สำหรับช่องต่อทางด้านหลังนะครับของ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ รุ่น MX ห้าศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องต่อเป็น เอ วี สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มี Audio In Audio Out แล้วก็สาย วี จี เอ สำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ครับผมต่ออยู่นะครับ ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าขอขออภัยนะครับ ใช้สาย วี จี เอ นะครับ แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมานะครับ จะให้สัญญาณภาพที่ดีกว่าที่ต่อสัญญาณสีเหลืองๆนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ ทดสอบ BenQ Projector นะครับ หรือว่า BenQ MX ห้าศูนย์ห้า ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วก็รีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เปิดภาพมาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ตอนนี้แสงผึ้งกำลังเผาหัวอยู่นะครับ ยังไม่ดูครับ ขนาดเพิ่งเปิดมาก็ดูลำแสงที่พุ่งออกมานะครับ คุณผู้ชมครับ ลำแสงพุ่งออกมาแรงทีเดียวนะครับ สามพัน ลูเมนของ BenQ ตัวนี้นะครับ ดูครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมใช้จอโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ผมใช้จอตัวนี้น่าจะประมาณสัก อ่าแปดสิบนิ้วได้นะครับ หรือร้อยนิ้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เป็นจอโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ใช้แขวนนะครับ เป็นจอโปรเจคเตอร์แบบแขวนนะครับ คุณผู้ชมเอาละครับ เดี๋ยวมาชมภาพยนตร์กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบนะครับในการ ชมภาพยนตร์นะครับ คุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยว่า สามพัน ลูเมนนะครับ ของ BenQ นั้นจะแจ่มขนาดไหนนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าอันดับแรกเลยผมจะทดสอบ เป็นภาพอ่าวิดีโออ่าเป็นภาพคลิปที่ผมเคยรีวิวนะครับ หนังเรื่อง Fast แปดนะครับ ที่ผมรีวิวประจำเลยครับ เพราะว่าผมชอบสีสันของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอ่ามาแล้วครับ Fast แปดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูกันว่าภาพยนตร์ Fast แปดนั้น สีสันนั้นจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ BenQ MX ห้าศูนย์ห้า ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ ดูแสงได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงนะครับที่พวยพุ่งออกมาครับ ไม่ผิดหวังครับ BenQ ตัวนี้นะครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับตัวนี้ผมฉายอยู่ที่บ้านนอกนะครับ ได้บรรยากาศมากนะครับ มีลมพัดแรงเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศหนาวเย็นเลยครับ ได้บรรยากาศของการชมภาพยนตร์เลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภาพนะครับ มาดูแสงนะครับ อ่า มาดูกันเลยครับ แสงนี่ครับ สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ดูครับ ดูภาพครับ สุดยอดจริงๆครับ BenQ ตัวนี้ โอ้โห คุณผู้ชมครับ แจ่มครับ หลอดภาพใช้ไปแค่ สามร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้เป็นหมื่นเลยครับ ในโหมด Eco ครับ ดูภาพครับ ดูภาพแล้วก็ดูลำแสงนะครับ ดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ แสงแรงมากนะครับ สามพัน ลูเมนของ BenQ ครับ นี่คือ BenQ MX ห้าศูนย์ห้า นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชม Contrast สูงนะครับ ตัวนี้ Contrast หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อหนึ่งดูลำแสงก็แล้วกันครับที่พุ่งออกมาครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับ วันนี้แสงนะครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ แสงแรงทีเดียวอ่าให้คุณผู้ชมสังเกตเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตเอานะครับ แสงที่พุ่งออกมาครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูครับดูสีสันครับ ไม่ธรรมดาจริงๆครับตัวนี้ สุดยอดมากครับ ดูครับดูแสงดูความสว่างครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
Piezas de, de Ford,
อ่าไม่ผิดหวังนะครับคุณผู้ชม
Cadillac. Mi abuelo lo compró en el cincuenta y siete.
ตัวนี้นี่ไม่ผิดหวังครับ
Fue a mi hermano y ahora es mío.
ผม ดูนี่สิ
นี่ครับไม่ผิดหวังเลยครับตัวนี้โอ้โห
เอาเครื่องยนต์มาใส่แทน
สุดยอดครับ
นี่แหละจิตวิญญาณคิวบา จิตวิญญาณของนาย
โอ้โห ดูแสงครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ ดูแสงครับ โอ้โห สุดยอดครับ สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
โย่ไม่เอาหน้า
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
ไม่มีรถแล้วฉันจะทำมาหากินได้ยังไงกันเนี่ย
ดูลำแสงให้ให้ดูตอนที่มันพุ่งออกมาครับ
ดอมินิกทอเรโต
โอ้โห
มาแล้ว
สุดยอดครับ
ทีมฉันขอต้อนรับ นี่จะลากรถญาติฉันไปไหนอะ มันร้อนเงินมาฉันก็ให้ยืมไม่มีเงินคืนฉันก็ยึดรถ
ดูครับคุณผู้ชมครับ
ขออีกสองสามวันนะ ตกลงกันไม่มีเพิ่มวัน
นี่คือ BenQ เอ็ม เอ็กซ์ห้าศูนย์ห้า
ทำได้
นะครับสามพันลูเมนครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
นายลั่นวาจาไว้แล้วต้องทำตาม ลั่นวาจาแล้ว
สุดยอดจริงๆครับตัวนี้
ไม่ทำตามก็ตาย
ถือว่าไม่ธรรมดาครับตัวนี้
นี่เอาจนถึงตายเลย
ท่านใดจะซื้อไปไว้ร้องคาราโอเกะช่วงปีใหม่หรือฉายหนังกลางแปลงให้กับ
เพราะนายเป็นพวกนำเสนอ ตามยึดรถคนพื้นที่แล้วส่งไปขายสหรัฐ
ญาติๆให้กับเด็กๆดูก็ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับชั่วโมงหลอด
ช่วยให้เกียรติเพื่อนร่วมชาติตัวเองหน่อยนะ
ระวังปากด้วย
ใช้ไปสามร้อยกว่าชั่วโมงครับ ยังเหลือเยอะครับคุณผู้ชม
แหวกป่าหาเท้าซะนะ
ดูครับดูความสว่างดูความแจ่มครับคุณผู้ชมครับ
ฉันจะสนใจแค่เรื่องรถแล้วกัน
โอ้โห สุดยอดมากครับ
โอ้ขี้หดเลยว่ะ
อือหื
จะเอารถไปก็ต้องสมศักดิ์ศรีหน่อย
อ สุดยอดครับ
ยังไง ต้องแข่งให้ชนะ รถมันเป็นของฉันอยู่แล้ว
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่คันนี้
โอ้โห
รถฉันน่ะ
BenQ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า ครับตัวนี้
ดอม
สุดยอดครับ
รถอัลโดน่ะซิ่งเร็วสุดบนเกาะห้องเครื่องมีอะไรรู้ไหม
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
อือหือ
คิดงั้นเหรอ
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
มั่นใจเลย งั้นขับไอ้กระป๋อง
สำหรับ BenQ ตัวนี้นะครับ ความสว่างนะครับสามพันลูเมนครับมาดู
และที่นี่ไม่แข่งแค่หนึ่งส่วนสี่ไมล์
ลำแสงที่พวยพุ่งออกมากันแล้วกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
คิวบาต้องหนึ่งไมล์เต็ม ได้เลย
สุดยอดมากครับ
เรานึกยังไงเนี่ย
นี่ครับ โอ้โห ดูครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ขายราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้า คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่
ซื้อมันที่ออกยากอะ รถฉันน่ะมันกากที่สุดบนเกาะนี้แล้ว
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ถอดที่นั่งถอดประตูถอดแบตออก อะไรที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ปลดออกซะ
แก๊สหัวเราะ
ผิดเซตนี่นอสแบบคิวบา
พวกพี่นี่โคตรบ้า
โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ
เออเอาไปทำไม
หกพันห้าร้อยบาทครับคุณผู้ชมครับ
เทอร์โบคนจนน่ะดึงสายแวคคัมแล้วเกี่ยวไว้ไอ้คุณพ่อตัวแสบเคยใช้มุกนี้
สำหรับ BenQ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ ขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ